สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง และพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะถึงคิวคนเกิดวันพุธ วันพุธกลางคืน วันพุธกลางวันได้หมดเลยนะคะ วันนี้ตามาส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนนะคะ สำหรับคนที่เจอเรื่องแย่ๆมา ไม่เป็นไรนะคะ แล้วมันก็จะผ่านไป ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็ฝึกอย่างต่อเนื่อง เติบโตไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ คนเกิดวันพุธคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคมคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ หนึ่งเหรียญ มาถึงก็หนึ่งเหรียญเลยเหรอคะทุกคน คุณอาจเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อยากถูกลอตเตอรี่แน่ๆ หรืออยากได้เงินก้อน อยากได้โอกาสดีๆ อัศวินถือถ้วยค่ะ หรือเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ อืม เด็กถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า หรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สามเหรียญ พลังงานของคุณจากรูนน่ะ เหมือนเดอะซันเลยอะ พลังงานดีมากๆ รู้แล้วว่าตัวเองน่ะ จะได้รับเงิน จะได้รับเงินรับทอง เป็นการ transform ตัวเองจาก จากการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่ดีอะค่ะ เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว มีการตื่นรู้ได้มากขึ้น การที่เติมเต็มตัวเองด้วยการ self talk การขอบคุณ มีความสุขในชีวิตมากขึ้น มีการศึกษาหาความรู้ลงมือทำ หนึ่งไม้เท้าใบนี้ตารู้สึกว่าคุณเริ่มต้นที่จะศึกษาหาความรู้อะค่ะ เรื่องที่จะทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาอย่างก้าวกระโดด พัฒนาแบบแปดไม้เท้าก็คือพุ่งไปเลยค่ะ พุ่งทะยานก้าวกระโดดขึ้นไปเลย คนอื่นนับหนึ่งคุณอาจจะกลายเป็นเรียนรู้ปุ๊บ นับสามนับห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อยากจะได้เงินก้อนใหญ่แน่ๆ คนวันพุธที่มาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันสิว่าเดือนธันวาคมนั้นน่ะ จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานดีมากๆเลย ศึกษาอยู่นะคะ โอ๊ะ ใบนี้พลิกออกมา สามถ้วย ไปจับฉลาก ไปงานแต่ง การเลี้ยงฉลองสังสรรค์กับเพื่อนๆ ปลดปล่อยพลังงานด้านลบ การหาความสุขให้ตัวเองบ้าง อ่ะ ชนแก้วค่ะทุกคน The High Priestess การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ สองถ้วย มีแต่เรื่องความสุขทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ อืม ห้าถ้วย โอเค The Tower คืออะไรคะ โอเค ตารู้สึกว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆอย่างที่ตาบอกถูกไหมคะ และมันมีบางเรื่อง อาจจะเป็นความสัมพันธ์กับคู่ของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันยังจะดีอยู่ไหมนะ ที่ฉันได้คบกับเขาอะค่ะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอยากที่จะอยู่กับเพื่อนๆมากกว่า เพราะ คู่ของคุณค่อนข้างที่จะเป็น toxic ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ คุณเลยเลือกที่จะมาขอคำยืนยันกับจักรวาลของคุณว่ามันจะดีไหมนะ ถ้าฉันเลือกที่จะรักตัวเองบ้าง หรือถ้าฉันจะปล่อยวางสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเรื่องคู่ของคุณน่ะ คุณอาจที่จะอยากที่จะเรียนรู้ระงับความโกรธหรือปล่อยวางพลังงานด้านลบน่ะ พลังงานการที่ด้อยค่าตัวเองไม่เคยเห็นค่าตัวเอง การที่เวลาที่คนอื่น ดุด่าที่มันเป็นเรื่องลบๆอะค่ะ แล้วคุณเก็บมาคิดมาใส่ใจ ซึ่งหรือการที่คุณอาจจะแคร์คนอื่นเกินไป จนไม่ได้รักตัวเอง การที่คุณเห็นใจหรือว่าอยากจะดูแลอยากจะให้คนอื่นชอบคุณทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน คุณก็เลยจะต้องเอาตัวเองกลับมาโฟกัสลู่วิ่งของตัวเอง ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องคู่ของคุณ คุณอาจจะมีปัญหากับการที่คุณให้คนอื่นมากเกินไป แล้วคุณไม่ได้รักตัวเองเท่าที่ควรนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน คุณอยากจะบอกกับตาว่าก่อนหน้านี้คุณเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อารมณ์เหมือนโดนจักรวาลจับเขย่าอะค่ะ แล้วให้คุณได้มาในเส้นทางที่เป็นจิตวิญญาณ เป็นการใช้จิต เป็นการตื่นรู้เปิดตาที่สาม เรียนรู้ในเรื่องนี้อยู่เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคุณพยายามที่จะเริ่มต้นจากความคิดของตัวเอง เพราะตาก็พยายามจะย้ำกับทุกคนว่าเราจะต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง สร้างความเชื่อใหม่ เพราะความเชื่อเดิมๆอะค่ะ ที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากนัก มันอยู่กับคุณมานานมากอะค่ะ จนมันแข็งแกร่งมากๆ เหมือนลวดหนามที่มันพันกันเป็นกล่องอะ มันต้องใช้เวลานะคะทุกคน ป่าเรื่องนี้มันจะทำให้มันจางลงไปได้อะ แต่ถ้าคุณเหนือกว่านั้นก็คือเนี่ย คุณเป็น The High Priestess ที่สามารถหักดิบ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้เลย เสพแต่สิ่งบวกๆ ไปหาเพื่อนปลดปล่อยพลังงานบ้าง การบอกรักตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเองสองถ้วยใบนี้ที่อยู่ข้างหลังคุณน่ะ คุณมาถึงทุกวันนี้ คุณเป็นคนนี้ได้น่ะ คุณจะต้องบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองบ้างนะคะ สิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวของคุณน่ะ การที่คุณให้ค่ากับทุกสิ่งมากกว่าตัวของคุณเอง คุณจะสามารถปรับให้มันดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะนะคะ แล้วอย่าให้คนอื่นมากเกินไป ลองถามตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะให้ใครไปอะค่ะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ลองคุยกับตัวเองก่อนว่า ฉันควรที่จะทำยังไงดี ฉันควรที่จะพอไหม หรือควรที่จะทำอะไร คุณก็จะได้รับการปิ๊งแวบอะค่ะ แล้วเรื่องที่มันไม่ดี The Tower กับห้าถ้วยนั้นน่ะ ที่มันทำให้คุณสั่นคลอนก่อนหน้านี้ มันจะเบาบางลงนะคะ เอาละค่ะ แล้วจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ สี่ถ้วย ราชาถือเหรียญเห็นไหมคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ปรับจูนพลังงานด้านลบ อืม ไม่ท้อแล้ว ไม่ย่อท้อแล้ว น้องตามาเพิ่มพลังงานด้านบวกให้ ลุย เด็กถือเหรียญ เอาละค่ะ คุณเกิดวันพุธ คุณอาจที่จะไม่เคยที่จะมองเห็นโอกาสที่มันอยู่ในตัวของคุณเลยอะค่ะ ในเดือนธันวาคมคุณจะมองเห็นมากขึ้น จากการที่คุณมีความสุขแล้วก็มองเห็นโอกาสในปัญหานะคะ หรือการที่คุณมีจิตที่นิ่งได้มากขึ้น เพราะคุณใช้ The High Priestess ที่เป็นตัวตนของคุณ มาปรับเปลี่ยนปรับจูนพลังงานของคุณ เพื่อที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้น เป็นคนที่พร้อมบุกพร้อมลุยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เป็นเด็กที่เรียนรู้ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในหน้าฟีด YouTube แล้วดอกไม้จะงอกออกจากตัวคุณ หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่มีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆ จนเติบโตเป็นคิง เป็นควีนได้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเด็กที่เพิ่งเรียนรู้ คุณก็จะสะสมความรู้ไปเรื่อยๆ จนคุณตื่นรู้และดึงดูดการเงินที่มั่นคง การงานที่ดี ความรักที่ดีได้เช่นกันนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับการติดต่อ อยากจะไปต่างประเทศจะต้องทำแบบไหน คุณจะได้ศึกษาหาความรู้ในเรื่องนี้เช่นกัน หรือถ้าคุณรอคอยในเรื่องของคนรักคู่รัก มีทางเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างประเทศ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เอาละค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคนเกิดวันพุธว่าอะไรคะ ด้วยไพ่ยานาโลกนะคะ พ่อแก่ค่ะ ภาพลวงตา ถูกควบคุม เทวดาประจำตัว ตะหนี่ขี่เหนียวและศัตรูพ่ายแพ้ค่ะ ใต้สำรับ อืม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแลอยู่แล้ว คุณอาจจะฝันถึงท่านบ่อยๆก็ได้เช่นกัน แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณยังไม่ได้ตื่นมากเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะให้พลังงานที่เป็นลบๆของคนอื่นมาควบคุมตัวคุณไว้ ทำให้คนอื่นมีอิทธิพลในใจคุณมากเกินไป คุณจงขยายความรู้สึกของตัวเอง ให้ครอบคลุมกับความรู้สึกนั้นนะคะ ที่คุณให้คนอื่นมาควบคุมคุณนะคะ แล้วถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วอะค่ะ ว่าจะพยายามหุบโฟกัส หลุดพ้นออกมาจากพันธนาการให้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะ support คุณ แล้วคุณก็จะมีเงิน มีเงินแบบ เป็นคนที่ชาติไหนๆก็มีแต่ความมั่งคั่ง แล้วคนที่คิดไม่ดีกับคุณก็จะพ่ายแพ้ไป จะเจอเรื่องที่ดีมากขึ้น เพราะคุณพยายามที่จะคิดบวก แต่คุณไม่ได้ปล่อยมือนะคะ จับพลังงานคิดลบ ความคิดที่มันไม่ดีเหล่านั้นไปด้วย เพราะเขาสร้างคุณให้มีคุณในวันนี้ แล้วคุณก็จะชนะกับทุกสิ่ง เพราะคุณคือ The Chariot ไม่เคยยอมแพ้ เติบโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และชีวิตก็จะมีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลมาหาคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วจักรวาลของคุณอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ อีกสองใบนะคะ Decrease ค่ะ จะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ The Tower เนี่ย ในเดือนธันวาคมน่ะ คุณจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง จะต้องเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ เห็นไหมว่าคุณน่ะ deserving จิตใต้สำนึก จักรวาลของคุณอยากจะออกมาบอกว่า คุณน่ะ สมควรที่จะได้รับทุกสิ่งในชีวิตไป จะเอาอะไร มีได้ เป็นได้ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา อยากมีบ้านตามชนบท อยากที่จะปลูกดอกไม้ มีสวนสวยๆขายดอกไม้ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่อยากทำงานเยอะ ทำงาน สามสี่ ชั่วโมงต่อวัน จะมีเงินทั้งยามหลับและยามตื่น ก็ได้ด้วยเช่นกัน อีกใบหนึ่งนะคะ แค่คุณจะได้รับสิ่งนี้ก็ต่อเมื่อ คุณสามารถที่จะควบคุมพลังงานด้านมืดของคุณ ให้นิ่งได้มากขึ้น หัดขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมากขึ้น ข้าวทุกมื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียสละให้คุณกิน เพื่อต่อชีวิตในแต่ละมื้อ เลือดทุกหยด ลมหายใจทุกๆเช้าตอนตื่นนอน ร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ของคุณ คุณจะต้องขอบคุณสิ่งเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี และทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังไม่มี เอาสมาธิมาช่วย คุณเป็นคนนั้น ถ้าคุณอนุญาตให้ตัวเองได้เป็น อนุญาตหมายความว่า ฝึกปรือ ทบทวน หาสิ่งที่จะต้องพัฒนา มีจุดไหนที่เป็นจุดแข็งของคุณ จุดไหนที่คุณจะพัฒนาได้อีก จงนำสิ่งเหล่านี้ มาพัฒนา เพื่อจะไปยังจุดที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดี และคู่ควรกับคุณในทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคู่ควรที่จะได้รับมันนะคะ ต้องเชื่อก่อนว่าฉันน่ะ สมควรที่จะได้รับทุกสิ่ง คุณจะเป็นคนนี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคนวันพุธจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ